ปริญญาเป็นพระบวชใหม่ ไม่ได้ตั้งใจบวชแทนบุญคุณ คำสั่งย่าว่าหลังหลานบวชอยากจะถอยปอร์เช่คันใหญ่ ให้เอาความอยากได้เป็นที่ตั้งไว้ก่อน ไม่ได้สนคำสอนในพระธรรมใดๆ เคยใช้ชีวิตสารเลวมาอย่างไรก็ยังใช้เหมือนเดิมอย่างเก่า พอบวชเข้าวันที่ 3 น้ำกามยังมิทันได้หลั่งไหล คิดถึงเรือนร่างนารีสุดใจ ทนไม่ไหวแล้วโว้ย ควยดั้งโด ABATIYO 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 เอ้ย แค่ควยแข็งก็อาบัติแล้วเหรอวะ ยัง ยัง ฟังก่อน ปริญญาบวชไม่ได้ไม่เท่าไหร่ หัวใจว้าเหว่โหยหากังหนัก ทนไม่ไหวชักว่าวแก้ขัด อาบัติสังฆาทิเสส เฮ้ ความจัญไรขึ้นหัวเลยบ่า นึกขึ้นมาโทรหากะหรี่ บริการให้ถึงกุฏิ มีปัจจัยจ่ายให้ทุกบาททุกสตางค์ ความอยากเข้ามาถั่งโถม กิเลสราคะควบคุมตัณหา หมดสิ้นกันแล้วเพศบรรพชา ปาราชิกไปเลยโว้ย ควยดั้งโด ABATIYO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  ความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำ คนจัญไรในผ้าเหลืองนรกลงทัณฑ์ ความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำ คนจัญไรในผ้าเหลืองนรกลงทัณฑ์ มนุสโสเส อามะ ภันเต ใช่คนหรือเปล่า ใช่ครับ โอเย มนุสโสเส อามะ ภันเต ใช่คนหรือเปล่า ใช่ครับ โอเย มนุสโสเส อามะ ภันเต ใช่คนหรือเปล่า ใช่ครับ โอเย มนุสโสเส อามะ ภันเต เอ้ย คนนี่หวาน กูก็ด่าได้ดิ เหี้ย ควยตั้งโด ABATIYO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  ความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำ คนจัญไรในผ้าเหลืองนรกลงทัณฑ์ ความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำ คนจัญไรในผ้าเหลืองนรกลงทัณฑ์ อยู่ที่ตัวทำ คนจัญไรในผ้าเหลืองนรกลงทัณฑ์ ความเป็นคนมันจะสูงอยู่ที่ตัวทำ คนจัญไรในผ้าเหลืองนรกลงทัณฑ์ ABATIYO